เพราะอะไรถึงร้อง ขอบคุณมากครับผมก็ขอบคุณนะว่าจะร้องเพลงไหนก็ตามก็ใครที่ร้องไม่ได้ก็พยายามงึมงำงึมงำตาม ก็ดีใจแล้วที่ เป็นครั้งแรก ขอมือหน่อย ครับผม เป็นเพลงเดียวกันมากๆนะครับผม รักตรงนี้จริงๆ <laughs> เข้าใจว่าเป็นเพลงสมัยเก่าไงคือแบบเรารุ่นใหม่ยังร้องไม่ได้ ขอบคุณครับ ฮัลโหล อ๋อเป็นคนเป็นลูกครึ่งป่ะครับลูกครึ่งนะครับผมก็ลูกครึ่งครับ ครึ่งผีครึ่งคน อ่ะ เพลงสุดท้ายครับในค่ำคืนนี้ เฮ้ยยังไม่ค่ำคืน ในเย็นนี้นะครับผมที่จะร้องให้คนได้ฟังกัน เพลงนี้เนี่ยต้องขอบิวหนักๆว่าเป็นเพลงที่ ล่าสุดครับ ขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตวิทยุทั่วประเทศครับผมโอ้